สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามา อ่อมหอยและจุ๊บเด้อค่ะอ่อมหอยจุ๊บ ก่อนอื่นเราต้องตัดตูดหอยก่อน เพื่อมันสิได้จุ๊บออกง่ายๆนี่ตัดตูดหอยออก จ้ะ ไปอ่อมใส่ผัก เดี๋ยวเบิ่งเขาตัดตูดหอยก่อน ตัดมื้อนี้ก็สิได้ อ่อมหนึ่งพอดีหม้อหนึ่ง กินยามมื้อเช้า
หน่วยใหญ่ใหญ่มันตัดง่าย
หน่วยหน่อยมันตัดยาก แต่ไข่ตัวมันอ้วนนะ จึง
ดากหอยมันน้อย
อืม มื้อนี้ตัดแล้ว คนจอยว่า หน่วยใหญ่ตัดง่ายว่าซั่นหน่วยน้อยตัดยากดากมันน้อยว่าซั่นว่า คนจอยว่า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งรอบหนึ่งตอนนั้น เขาตัดตูดแล้วเราไปหาผักก่อนเด้อจ้ะ ไปหาผักก่อนว่ามันใส่ผักอย่างแน่ จ้าปะนี่ เรามาเบิ่งผัก ผักก็มี ใบแบบนี้ ใบยอดผักไส้ ยอดผักไส้แล้วก็ ผักบวบเราหั่นแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปล้างเลยค่ะ หั่นแล้ว ไปใส่ไว้ อันนี้ก็ ยอดผักอื้อ ยอดผักพริกค่ะ นี่ที่เรา นั่นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง อืม ไปล้างเอาไปล้าง เดี๋ยวเขาสิเลาะ พากัน ชะพูอยู่ เดี๋ยวไปเก็บอยู่จ้ะ นี่ผักเขาก็มีเตรียมมาแล้ว อันนี้ที่บอกไปแล้วก็ มีเพิ่มก็คือผักกาดขาว เพราะว่ามีอย่างในครัวใส่หมดพี่น้อง แล้วก็กำลังจะไปเก็บอยู่ก็คือผักอีตู ผักอีตูตู้ตู นี่เทใส่กันไว้แต่ใส่หม้อ อันนี้ก็ เขาสิเอาใส่โคกตำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริกแห้งกับเกลือค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาใส่โคกตำจ้ะ ใส่โคกตำก่อน นี่นี่ แหลกแน่บ่แหลกแน่เขาพี่น้อง นี่ แล้วเขาก็สิเอาใส่หอยเลย เขาจะเอาหอยไปขัวจ้ะ เอาหอยไปตั้งเตาก่อนอ่า หอยไปขัวหอยไปขัว ขัวหอยจักหน่อยแล้วก็ พอน้ำมันออกเขาจะเอาผักมาลงจ้ะ
สติขับมาดีๆแต่ว่าผู้ที่ร่วมถนนกับเราเนี่ยนะคะมาทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะอย่างที่เราเกริ่นไว้นะคะว่าจะพาไปดูเหตุการณ์ที่แม่เฒ่าวัย หกสิบห้า ปีหายจากบ้านไปเนี่ยนะคะนานร่วมสองเดือนแต่ปรากฏว่าไปเจอพบเป็นศพนะคะโครงกระดูกนะคะอยู่ในไร่มันห่างจากบ้านเพียงแค่สองกิโลเมตรแต่ด้วยความเชื่อของลูกสาวแล้วก็ญาติๆนะคะที่ก็เชื่อว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปไหนนะคะก็เลยก็ดวงวิญญาณเนี่ยถูกจองจำอยู่ตรงนั้น ทีนี้มีเนี่ย ช่วงเช้า
อืม
นะคะที่จะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ
น้ำหอยออกแล้วพี่น้องนี่เขาก็จะเอาผักลงจ้ะ
วิญญาณของนางสำราญ
เอาผักลงเลย
มารดาของสาวจิราพรหานทิพย์อายุ สี่สิบสาม ปีที่ถูกพบเป็นศพเหลือแต่โครงกระดูกไร้ศีรษะนะคะ และทำความสะอาดอย่างเป็นถนนประชารัฐหมู่บ้านสำนักมะม่วงที่ตำบลมาบตาพุดอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง กุมภาพันธ์ห่างจากจุดพบศพเนี่ยประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ที่ทำอยู่ในพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณค่ะจากคณะเทพเจ้าพระเจ้าและก็บูชาผู้ไหว้เทพเจ้าแล้วก็เหล่าดวงวิญญาณที่ปกปักรักษาพื้นที่เพื่อให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้หลุดพ้นจากการถูกจองจำนะคะแล้วก็ให้กลับสู่ร่างที่ตั้งบำเพ็ญกุศลยังวัดนะคะแล้วก็จะมีพิธีทางศาสนา
นี่เราก็สิ ปล่อยไว้เดี๋ยว ผักยุบลงแล้วเราสิมาปรุงรสอีกรอบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาปรุงรสอีกรอบหนึ่ง จ้าบัดนี้ หม้อฟดแล้วผักเราก็สิเริ่มสุกแล้ว เอาผักอีตูลงไปก่อนพี่น้อง ผักอีตูมาตะเก็บมา ผักอีตูผักอีตู แล้วเราก็สิมาปรุงรสจ้ะ บัดนี้เราก็สิมาปรุงรสกัน น้ำปลาร้าจ้าใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้า อืม แล้วก็ รสดีพี่น้องรสดีรสดี รสดี กับยายชู นี่ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้ ข้าวคั่วพี่น้อง เดี๋ยวคนก่อนซิมรสก่อนก่อนเขาสิใส่ข้าวคั่ว ว่ามันจืดมันเค็ม อืมโอเคแล้วพี่น้อง น้ำปลาเขาไปต้มใส่เพราะว่าเขาใส่ปลาแดกกับเกลือแล้ววันนี้เขาจะหารสดีมาใส่จ้ะ วันนี้เขาจะเอาข้าวคั่วมาใส่เพราะแม่นรสดีพี่น้องว่าผิดหาข้าวคั่วกัน เอาข้าวคั่วมาถุงนั้น อันนั้นอันนั้นถ้าเป็นเออ เทใส่ นี่บัดนี้เขาก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หมดเลยเออ เอาคนใส่กัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะอ่อมหอยแบบบ้านๆของลูกอีสานบ้านนา กดติดตามลูกอีสานบ้านนาในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า